ว
แค่ไก่เมื่อวานเนี่ยที่ไข่ให้สองถ้วยอ่ะ มันไม่กินเม็ดเลยมันกินแค่ไก่ฉีกอ่ะทั้งสองถ้วยอ่ะ
ระวังน้องอ้วกนะ
แบบ
อยากซื้อเครื่องปั่นเลยอะเครื่องปั่นอะจะได้มาทำ แบบ เธอว่าดีไหม ปั่นใส่ฟักทองใส่บรอกโคลี่ใส่
ดีแต่มันจะอ้วนนะ แบ็คบอมมันที่อ้วนๆ
<laughs>
ไม่แต่พอกินเรียวฟูก็ดีกว่าอาหารแห้งไง
เนี่ย
มันจะได้กินน้ำเยอะๆ
มีคนโซเถียงสัตวแพทย์เหรอ
แต่กินอาหารสดๆโดยเกาให้เกา
มันอ้วนแล้วนะ
อ้วนกำลังดี
ไม่อ้วน
นี่เนี่ยกล้ามเนื้อทั้งนั้น
กล้ามเนื้อ
แต่คือ
แมวมีกล้ามเนื้อ
ไม่แต่คือ แต่เข้าใจไหมขนมันไม่มีแล้วอ่ะมันยังดูตัวอ้วนอ่ะ
จำได้กี่มัดอะ
คือเนื้อมันติดขนแล้วนะมันจะไม่อ้วนตรงไหนวะ
<laughs>
ว่า
ลูกฉันดีที่สุดปะ
เริ่มจากเป็น
Select your agent.
เอออะไร
นิ้วห่าง
อันนี้จะดีไหมนะนี่ดีกว่า
ยาวขึ้นเยอะแล้วนะเนี่ย ตอนแรกไม่มีเลย
อืม
เช็ดตูดมันบ้างนะเออ
โอ้ยตัวข้างล่างนี่ก็จับแจ๊บ
ฝากทิ้งบ้างดิ
These imposters actually think they can beat my tech.
เออ
Let's test that theory.
แบ็ควอมกินชาเขียวไหม อย่าปัดแก้วนะ ปัดแก้ว ก็ให้แบ็คบอมกินด้วยดี อย่ารักลูกลำเอียงว่ะเฮ้ย
แบ็คบอมแปลว่าอะไรครับ
แบ็คบอมแปลว่าหมาบ้า
หรอ
<laughs> ใช่ไหมอ่ะ
แก๊งมาบ้า
เหมือนจะใช่นะ
ไม่ใช่นี่เหรอราสเบอร์รี่
มันคือ มิดมา อาร์ตมี
เราไม่มีสแกนเลยอะ
มันมาจากซีรีส์เรื่องนึงที่เป็นแนวสืบสวนอ่ะ
อ๋อ เข้าจริงเหรอ
Spike down A.
เข้าไปแล้วอะดิเจ็ดอะ
มันไม่กำไรแล้วไปฮะ
เข้าโนเทดไหม
เราเทรดเราเทรด
ไปแล้ว
เฮ้ย เอ้า
Spike down Attacker spawn.
มันไม่มา ด้วย
Last player standing.
อู้ <clears throat> น้องแฟด
ใจเย็นนะ
โห หลังไม้ โอ้โหไอ้นี่คนเดียวเอาหมดเลย เก็กโก้
Everyone makes fun of German efficiency. Ha ha.
โซวางปูอะไร
Keep laughing as you use all my gear.
ไว้ตรงนี้หรือเปล่า
ชา
ได้ได้
Alarm bot out.
อ๋อมันน่าจะอ้อมคิดว่า ถ้าเข้าเออะ แต่ถ้าไม่เข้าก็วางนี่
ดักเลยเออให้เพื่อนดักไปที่อื่นกัน
ไม่ไปสแกนให้เพื่อนเหรอ
ไม่มีอะไรสแกน
มึงหยิบมาทำเหี้ยอะไร มึงรู้ก็รู้ว่าเกโคมันสแกนไม่ค่อยจะดีอ่ะ
<laughs> เอเชียแล้วเธอมานี่
โกยโกย
มันเก็บของหมดแล้ว ไม่หมดก็ได้โอเค
โซไปไกลปูไม่ทำงานแล้วนะ โอเคพอแล้ว
โอ้130โอ้ my god
กูเอาตังค์ล้าน
มาจากนี้
มาช้าไปหน่อย
Last player standing.
เฮ้ย ทำไมมันหันมาทางนั้นเลยอ่ะ
โอ้ถ้ามีเกาะเล็กนะ
เอาส้มนะ
ใช่เข้า ฮะ ไหน เข้าไปแล้วเหรอ โอ้ มึนจังวะ
He knows that Killjoy's tricks. Wait, he knows mine.
เข้าไปเลยเหอะเรื่องโยงไม่โยกมันหรอกเสียเวลา
Finally, a challenge.
อืม
แท็บแท็บแท็บปู
มี กดเล่น
Placing alarm bot.
อะไรวะเห็นอะไรอ่ะ
เยอะละ
เฮ้ยเลน่ามันโป เลน่ามันโป ไอ้เหี้ยไม่ใช่แล้ว
มันยิงคุณสุดได้ไงมันอยู่ในไซต์ไหมหรอ
ใช่ไงมันเดินมาปุ๊บมันยิงเลยเหมือนมันรู้ตำแหน่งแล้วมันยิงเข้าหัวเลยทั้งที่ โอ้โห เหี้ยมากอ่ะ คือถ้าไม่โปรก็ game sense ดีเกินอ่ะ โหลด replay ดูได้เลย ไอ้เหี้ย
เข้าบีนะ
ให้เขาไปยังไง
ย่องไป
ไม่ทันละ มันมี คนอยู่
Spike down mid. 30 seconds left.
Got them. I got the spike.
Last player standing.
ไปเอเลย
เจ็ดอยู่ปะ
ไม่รู้
ไม่เห็นเจ็ดคนเดียว
Planted. Make it interesting.
โอ้ my god
ว่าจะเล่นแอลในวันเนี้ย
ไม่รู้ไม่บอก
ช่วยลุม report เลน่าทีมันโป
ฮะ
แชท report ได้หน้าด้วย
เหี้ย
So, do we mix it up? Double down? Let's talk.
เกิดอะไรขึ้น อ๋อมีคนนอนสบายสบายวันนี้อยากมาทรมานด้วยสินะ
อะไรนะ
มีคนอยากทรมานด้วย
ตกว่าเมื่อวานมันสบายเกิน
เมื่อนอนสบายคนอื่นเลยเอาไอดีไปโยนน่ะ
โยนไหมอะโยนไหม แรงขึ้นนะโยนแต่แรงขึ้นนะ
โอ้โห
ไอรอนต้องแบก
ชนะยังไงไหว
จะเล่นมาโลมาล่ะ จะเล่นไหม
แค่ฟูแค่ฟู
เอาเร็ว
ฮะ
เล่นมาโลมา
ได้
เอาเล่นกันไหม
เงียบก่อน
ค่อยมาเล่นไหม
เอสองเอสอง
Last player standing.
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเล่นใหม่
โอ้ยปืนอ่ะ
เอา
เจ็บ
7 บาท8 บาท
Got one.
วางเลยครับวางเลยครับอยู่ไกลอยู่
วางได้วางได้
โอ้แต่ตา
เอาตังค์ไปก่อน
นั้นแบบเอาตัวนั้นมาส่องดาวให้แบบ
Down.
มีลิงก์นัวตัวหนึ่งมีลิงก์
ใช่
Oh.
โอ้โหมีลิงก์กับเมนเลยอะ เดี๋ยวนะชิ
ทำไมเสียงทุกคนเบาจัง ฟังเขาเป็นไรไหม
คนดู10คนเมื่อวานหายไปไหน
Their skill. And there we have some beat.
ไม่ได้ stream เลยอ่ะ
ได้เลย
Lo tenemos, hermanos. This is how it ends.
มีคนกระโดดอ่ะ อ๋อเมนเหรอ
Locating target.
เจนมาหลังเจนมาหลังระวังระวังระวัง
เฮ้ย มาไวจังอะ
ไอ้เหี้ยเจ็ดเลยพ่อตายสัตว์
เออ
Oh yeah! Monster on the loose!
โอ้โหแม่ง
อย่าพีคนะเพื่อน
แต่ละคน
เริ่มแล้ว กี่รอบ
สวยเกโก้ เกโก้แอบเฮ้ยมันดันมาเธอ
Player standing.
เอ็นที
เพื่อนพีกอะเขาทำอะไรไม่ได้เลย จะยิงพีกก็เลยยิงไม่ตรงเพราะเลน่าอยู่
ไม่ตายนะ เกมนี้ยากละ ไม่สังเกตปะเกมแรกเราเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเนาะ ขนาดแบบมีคนอื่นมาเล่นด้วยนะ
สติ๊กเกอร์เลยนะ
แต่คนอื่นก็แบดเดย์ ถ้าจะไม่เล่นเกมแรกก็เป็นไปไม่ได้ด้วยใช่ไหมถ้าไม่เล่นเกมแรกเราจะทำไงก็ต้องเล่นเกมแรก
ก็เกมแรกก็เป็นอะไรไง
ขอ ขอหน่อยดีนะแวนดอร์เอาอะไรมา
ไม่ ไม่มีค่า เมื่อกี้ก็เล่นอันเลดไม่มีค่า
ริเวอร์เหรอ อ๋อ
โอ้ย
นะ
เอามีไหนวะ
ลงมาแล้ว
Missile deployed.
เจาะเจาะ
เข้าไม่ได้หรอก เยอะแล้ว เจเราไม่มี
วัน
ออฟด้วย
ปัญญาเข้าขนาดนั้นหรอก
อืม
วัน
ระวังนะ
ดูยัง
เลน่ามันชอบอยู่มิด
โดนไหนอ่ะไฟไม่เห็นอะไรเลยนะ
ติ๊กต็อก
แต่ขวาไม่รู้มีหรือเปล่า
ไปแต่โซไปขวาให้
Spike down B.
เฮ้ยเลยนะเหรอ
ตลอดเลย
อยู่ไหนวะ
เมื่อกี้นัดมองทางเดียวกับโซใช่ปะ
ใช่คือกลัวมันมา
ไม่ เลน่ามันไหลแล้ว
Launching missile.
ออกไปนี่ เออแค่นั้นแหละ
Seconds left.
There.
อีกตัวหนึ่ง
อันนี้ตัวหนึ่งอ่ะดิ้ง
เกโก้ไปเสียสละเก็บ
Player standing.
แต่เขาไม่ชอบ
โอ้โหมีอีกตัวโอ้โห
เฮ้ย
นี่มันอยู่
ปรับแล้วดิ
อยู่นี่หมดเลยไม่มีใครอยู่ในไซต์เลย เป็นไปได้
มันอัปเดตไม่ใช่หรอ
ไม่รู้
มีลิงก์สามตัว
พอเข้ามามันก็ขึ้นให้เขาอัปเดต
เอ้ย
เดี๋ยวลองดู
ตาแรกก็หัวบวมเลย <laughs>
อ๋อยังเหมือนเดิมยังไม่ได้อัพ
มิด ตัว
Right there.
มีออฟฟิศ
คุณโซรอข้างหลังนะ
ดัน
ไม่ได้เช็คอะ
ดันบีมาแล้ว ไม่มีอะไร อืม
ไม่ได้ไปไหนไม่ได้อะเล่นไม่ได้
เกโกะพีค เจโกะพีคฉันโดน อืมนั่นแหละ อยู่บ้านนั่นแหละ ให้มันดันมาแม่งไอ้เหี้ย
ขอโทษที่กูไม่ยิงหัวละกันสัตว์
30 seconds left.
มันไม่ถึงไม่ดันบีแล้ววะ แบบบีเมนเนี่ย เมื่อก่อน
Last player standing.
โอ้โห พอกำลังจะไปปุ๊บออกไอ้เหี้ย
My precious red
เฮ้ย ซ้าย
เลยหน้ามันให้เวอร์ไหม อย่ารู้จริง
Everyone note down your observations, then let's run it again.
ว่าทั้งทีม
ต้องเข้าเร็วอ่ะมิดอ่ะต้องเข้าพร้อมกัน ห้ามแยก
ไป สานีเมียนติ
All missiles away.
ไอ้เชี่ยไม่เอาจนได้
ปิงขึ้น ปิงหายเลยแหละ
There.
มิดมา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 
Down.
ช่วยเขาหน่อย
Spike down A.
ฟลาเวอร์ คุณศพไปได้แล้ว ช่างมัน
เป็นตัวนี้อีก
มันจะกู้อะมันไม่ได้วางอะดิเราอะ
Last player standing.
ฟลาเวอร์นะ
ใครมิดนะ
ไม่รู้ น่าจะไอ้นี่แหละมั้ง
เลน่ามิดเลน่ามิด
อ๋ออยู่นู่นละเลยนะไปนู่นละ
ก่อนหน้านี้มันปาตา ตัวเนี้ยครบ
จะ save ก็ save เถอะ ก็เล่นก็เล่น
เฮ้ย
30 seconds left.
Grenade is live.
ซ้ายขวา
อืม
They mess with one of us, they mess with all of us.
มาใครถือก็เหมือนกันแหละ <laughs> เพราะเราไม่ได้วาง
Keep it cool. That's how you survive.
All missiles away. Drone going. Two suppressed.
ออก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 โอ้โหไอ้เจ็ดบล็อกกูไอ้เหี้ยเกือบตาย
Run.
มองไม่เห็นหรอว่าเขียวใคร
เขียวมันเขียวมัน
เขียวเกโกะเขียวมันเออใช่
โอ้โหแม่งออฟเองอีก
ก็เลยเข้าไปแล้ว
Player standing.
Let's reset. Deep breaths and all that.
กูเจออะไรเนี่ยเทพเจ้าคอ
Placing alarm bot.
ตอนนี้เขามีอันติเราต้องได้วาง
Drone going out. Drone is down. All missiles away.
ไอ้
Grenade is live.
โดนเขียวอีกแล้วโอ้มันฉลาดมากเลยว่ะ มันเขียวได้ตลอดเลยเว้ย
โอ้ยโกะ โอ้ยแล้วไม่มีใครเข้ากับนัดเลย
ไอ้เหี้ย โดนเขียวอะดิ
โดนอันติเสียเปล่า
เก็กโก้อยู่ทุกที่เลยอะแล้วเขียวตลอดเลยอะไรวะ กูหงุดหงิดแล้วนะไอ้เหี้ย
Down A.
เกมแรก
ไปลองไปเอซ้ำดิถ้าโดนเขียวอีกนี่ไม่ใช่ละไอ้เหี้ย เกมแรกก็ต้องเจอแฮกตลอดเหรอหรืออะไร
โดนอยู่ดีอ่ะ
<clears throat>
มันก็ปามาไม่ให้เราเข้าก็ปกติปะ
ไม่มันอยู่ถูกตลอด
ก็เราไม่ยอมเข้ามากัน
มันอยู่ถูกทุกที่เป็นไปไม่ได้อะ
ดูเอลเราไปทำควยอะไรอยู่ล่ะ
เราเข้าได้แค่คนเดียวอะ เพราะว่ามันเขียวดักมันแบบมันรู้ว่าเราจะยัดหรือเรามันจะไม่ยัด
ก็ต้องรีบวิ่งเข้ามาไงเขาก็รีบวิ่งเข้ามาได้เนี่ย
เธออยู่ข้างหน้าไง ใครอยู่ข้างหน้าได้เข้าก่อนแน่
กูก็รีบวิ่งเข้ามาเหมือนกันน่ะ
ๆอย่าวัดคนเดียวเทศ เรียนดูเลยเมื่อกี้
Last player standing.
ทามมิ่ง ลดเลือดมึงนี่ดีเนาะ
บอกแล้ว โดนแบบ
เร่งมาโดนพอดี
Last round before the switch.
ต่อให้เราเล่นช้าหรือเล่นเหลวแม่งก็เก็บของไว้
แล้วคิวซอยไปวางโง่อะไรตรงนั้นฮะคุณโตไปตรงนั้นทำไม ทำไมไม่หลบมุม
ไม่ก็ข้างบนนี้มันปลา
มันโดนไข่
แล้วทำไมไม่มาหาผมคุณไปตรงนั้นทำไมผมต้องตายเลย
นั้นไงเออ
หงุดหงิดละฝั่งนั้นแม่งก็อันนี้กูก็ยิงไม่ได้แล้ว
ไอ้เหี้ย
ต่อให้เราเข้าช้าแม่งก็ไม่ใช้ของแบบค่อยปามาที่หลังตอนเราเข้ามาแล้วอยู่ดีอะเป็นที่อะไรวะ
รู้อ่ะ
อันนี้งงจริงเข้าช้าเข้าเร็วไม่มีผลอะไรเลยเว้ย
เอ็กโคเราก็ไม่แฝง
ไม่ว่าเข้าตอนไหนก็โดนของแน่
คุณน่ะอยู่ข้างเทิงคุณน่ะ
One suppressed.
ๆลงแล้วลงแล้ว
แม่มึง
All missiles away.
เฮ้ยหลุดภาษาประการเกิดเหรอ
หลังนี้หลังนี้
ออกมาก่อนโอ้ย ยิงไม่ได้นะปืนเบา
อ้าว วางไหนอ่ะ
มานั้น วางดีฟอลต์อยู่
แล้วมันโดนมาเขียวกูไหมเนี่ยโดนอยู่
โดนโดนโดนเอาแอบแอบก่อนเราโดนลดเลือด
โอ้ย
Standing.
โอ้โห
One enemy remaining.
มาเอาวิงแมนกู
โอ้โหเฮีย
เฮ้ย
โอ้โห
อื ม
มัน reflex แบบ
ไอมินช็อก
อืม
ช็อก
โอ้โหไอ้เหี้ย
คือเรากันไม่อยู่เลยเหรอ
Switching sides.
ก็เป็นเอาลออีก
อ๋อเรายังไม่ได้กันเลย <laughs> ยังไม่ได้เล่นแล้วเนี่ยยังไม่ได้กันเลยเพิ่งงงมากเรากันตอนไหนวะ
เราจะไปบุกได้ยังไงอะในเมื่อบุกไปที่ไหนก็เจอ stack สี่ stack ห้า เล่นช้าก็โดน stack เล่นเร็วก็โดน
โซอยู่เอยาวเลย
stack ไอ้เหี้ยมึงก็ไม่โยกเลยบางทีมึงก็โยกหมดอะไรของแม่งวะ งงงงจัดอะ
ไม่รู้อ่ะยิงไม่โดนเลยเนี่ย
มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะแบบบังเอิญมันบังเอิญโยกมันบังเอิญ
วิ่งไม่
stack ทุกตา11 12ราวเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะ มันต้องรู้เท่านั้นอะไอ้เหี้ยคนที่อะไรจะมาแม่น12ราวมันต้องพลาดบ้างแหละสักราวหนึ่ง
No time for regret.
มันจะมารู้ตำแหน่งทุกที่ทุกราว
ทำไมตาแรกเราเป็นอย่างนี้กันทุกทีเลยวะ
เออสังเกตเมื่อวานก็เป็นอย่างเงี้ยเมื่อวานก็เหมือนโดน wallhack อย่างเงี้ย รู้หมดทำอะไรไปไหนบุกไม่ได้อะเราบุกก่อนด้วยรายแรกทุกครั้งเราต้องบุกก่อน
มาเอ เยอะด้วย
ไปแอบเลยแอบเลย อ้าวไม่ทันละโดนยัดละสวย
Spike planted.
เอ้ามันวางเร็วจัง
All missiles away.
มีอยู่ตรงเนี้ย
มันออกไปมันออกไป
สามตัวเลยเมนอะ
One enemy remaining.
เมนหมดเลยเมนหมดเลย
ก็มาดิเหี้ย
ซ้ายซ้ายซ้ายอยู่ซ้าย เอ้ยขวาแล้ว
เอ๊ะเอ้าโอ้โหเป็ด
Player standing.
เอา
เออ
ชิบหาย
<laughs> อะไรนะไอตัวนั้นน่ะ
เป็ดเกินเจ็ด
จะบังเกินนะ
Pero like, why can't we just hug it out? Pinche Radianite.
ปีเหรอ
บีออกมาเจ็ด
Enemies B.
พอแล้วไอ้เหี้ย
Spike down B. One enemy remaining. Flawless.
So fair.
Vibe check, we feeling good? Hope so, hope so.
โฮปโซโฮปโซ โฮปโซโฮปโซ มันเข้า A ไม่ได้ ถ้าเรามีคิวจอย
ไม่มีคนดูมิดนะน่ะ มามา
เจ๊ออกไปทำไม
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ไอ้สโมกดาวเนาะ โอ้
ฮะ
Spike down A.
อ๋อ มันเข้าไปต่อเลยเหรอ ตัวไหน
Launching missile.
เน็ตชัดแบบ
Locating target.
Spike planted. Last player standing.
One suppressed.
เออ เขาไม่เล่นละ
Missile deployed.
มานี่
โอ้ยย่อด้วย
ใครก็ยิงไม่โดน
อืม
Match point.
Killing them is easier than all these radio.
ไม่ได้ โอเคบีบี
Here.
โทรมาเลยต้องวางแล้ว
Missiles away.
Spike down B.
มันอยู่เมนนั่นแหละ
เฮ้ย เลน่าไอ้เหี้ย
Last player standing.
คือมันโปรไหมวะ
ได้ไปเถอะครบลิง อ๋อก็เลยตาย
That was clean.
Spike planted.
โอ้โห
Attackers win.
เลน่าคือแบบ โอ้ยกูอยากเห็นมุมมองมึงเลยโว้ยขอโหลด replay หน่อยดิ
หลุดเหรอเธอ
อ่ะคนเลยไม่เขาไม่ได้แล้ว
โอเคเขาไม่ได้เหมือนกัน
ฮะ
อ้าว
ไม่เล่นแล้วเหรอ
ไม่ไหวอ่ะยิงไม่โดนไม่อยากเล่น เล่นเลยเล่นกันเลย
<laughs> เออเราไปเล่นแอลเหมือนเดิมไหม
ฝั่งนั้นมันเวอร์ ยิงเลยยิงหงุดหงิด
ปะ เออ เออ
ว่า
เล่นแอลเหมือนเดิมไหม
แล้วแต่
ไปดิ Go to play.